สวัสดีครับ พบกับคนเฮ็ดมันนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาฉีดฮอร์โมนมันเนาะครับ มาเบิ่งว่าผมผมใช้อิหยังแหน่ในการฉีดฮอร์โมน อ่า อันแรกนะครับ ก็จะเป็นน้ำหมักขี้หมูนะครับ น้ำหมักขี้หมูที่เราทำเอง แล้วก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ปุ๋ยเกล็ด อ่า สูตรสามสิบสิบสิบนะครับ เพราะว่าก็เสริมประสิทธิภาพจักหน่อย เพื่อให้มันเราเจริญเติบโตได้ดีในช่วง อ่า ปลูกผ่าแล้งเนาะครับ ส่วนอัตราการใช้ก็แล้วแต่พี่น้องเลยนะครับว่าเราจะใช้ส่ำใด แต่ส่วนตัวของคนเฮ็ดมันแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าผมสิใช้ส่ำใด สำหรับตัวแรกเนาะครับ ปุ๋ยเกล็ด อ่า มันผมก็อายุห้าสิบห้ามื้อแล้ว ผมก็จะใส่ไปเลยนะครับ สองช้อน อ่า ช้อนข้าวกล่องเซเว่นนี่แหละครับ ใส่ไอ้ที่มันเป็นผงเราก็ใส่ไปก่อน แล้วก็ตามด้วยที่เป็นของเหลวเนาะครับ อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผมก็จะใส่ไปสอง สองปากกระป๋องนะครับ กับปลากระป๋องเท่านี้แหละครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำหมักขี้หมู น้ำหมักขี้หมูนี่ก็ผมก็จะให้ไปสองกระป๋องนะครับ เท่ากับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ ตัวสุดท้ายนะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพ ใส่ไปก็เกือบเกือบเต็มฝานะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นแอปซ่าแปดศูนย์นะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ก็ จะโชคดีเนี่ยจักหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแปลงติดเถียง ก็ ใส่น้ำจากก๊อกน้ำเฮานี่แหละครับ สบายเป็นสบายไปเลย บ่ต้อง อ่าตัก น้ำเทลงถังเนาะครับ อันนี้เราก็ใส่สายยางไปเลย อันนี้เป็นมันเกษตรศาสตร์แปดศูนย์เนาะครับ อายุห้าสิบมื้อพอดี อ่าผมได้ ทำการมาฉีดฮอร์โมนรอบที่สามแล้ว ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ความเปลี่ยนแปลงของเพิ่นเนาะครับ ว่าได้ปุ๋ยทางดินไปรอบหนึ่งแล้วก็ ฉีดฮอร์โมนนี่รอบที่สาม ก็ต้นก็กำลัง ขยายทรงพุ่มเนาะครับ กำลังสวย อ่าคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์จั่งใดก็รบกวนฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามคนเฮ็ดมันนะครับ เกษตรกรมือใหม่เราจะมาเรียนรู้ไปนำกันครับผม มีข้อมูลดีๆอันใดก็เอามาแลกเปลี่ยนมาเว้ามาพูดจากันคอมเมนต์กันได้ครับผม จั่งใดมื้อนี้ก็ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ